ทะเลสว่างมากทะเลมันขาวขาว
เออ
ครับ
น้ำมันใสปิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสงสวยครับแส
ดูน้ำเหรอ
<laughs>
งสวยครับแสงสวยพอแดดมาสะท้อนกับน้ำแล้วผมเด้งขึ้นมามันก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้นมันขับผิวเราด้วย
อ๋อ มันไม่ได้เกี่ยวกับbody เราเนาะเป็นแค่ธรรมชาติ
นิด ใช่เพราะรูปนั้นไม่ได้ถอดเสื้อ
เออแต่
ได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆไหมคะที่พอแบบ
เออ
ลงไปแล้วแบบ
แต่คน
มีครับมี
ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะไปในทิศทางไหนคะ
ก็เป็นที่ทางชม
ชม
ที่ทางชม
ว่า จริงเหรอเพราะว่าเข้าไปดูมันไม่ได้แบบมีคำนะมันมีแต่ไฟ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็งงเหมือนกัน ไม่แต่เขาก็ชมว่าองค์รวมมันสวยมันออกมาดูสว่างสบายตาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราสงสัยไหมเราไปทะเลมีน้ำทำไมแต่คนคอมเมนต์แต่ไฟ
แต่ ไฟลุกเดือดอะไร
นั่นน่ะสิแล้วผมก็ไม่เข้าใจ ไม่อันนี้ ผมว่าเขาน่าจะแบบ อยากให้มันร้อนเหมือนอากาศอะไรเงี้ยมั้งฮะใช
อ๋อ่
ก็เลยเป็นไฟ
นึกว่าในภาพมันก็ร้อนอยู่แล้ว
ตัวมีคิดว่าตัวเองแซ่บพอตัวไหมครับคนถึงส่งไฟคอมเมนต์ให้เราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็นิดหน่อยครับ
เออไม่ตกใช่ไหมสำหรับเราดีกรีในความแซ่บของเรา
แต่มี
มีบ้างครับมีบ้างครับผม
ลามนิดเลย
ใช่
มัน
เออ
แต่ตอนนี้มัน
พยายามใช้คำให้มันดี
เออไม่ใช่ว่าเป็นคนส่งไฟมาใช่ไหม
มีนิดนึง
เนี่ยแหละเนี่ยประมาณคอมเมนต์เนี่ยเยอะ
มีนิดนึงเพราะว่าเห็นพี่ปูแชร์อ้อส่งมาซะหน่อย
แบ็คหลุมแบ็คหลุม เออพอเลยมันจะเข้าช่วง summer อะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมโปรเจกต์อะไรแบบจะได้เห็นความแซ่บบ้างไหมแบบ
ก็
ร้านทองอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงที่เราลงใน IG อะครับอันนี้มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งครับผมเพราะว่าเราไปถ่ายเซอร์ราวกับพี่ตู้ครับ
อ่า
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้ครับจะได้เห็นภาพจริงๆที่จะออกมาว่าแบบมีภาพไหนบ้างอะไร
อ๋อก็เข้าใจผิด
มันจะขนาดไหนเราต้องเตรียมแว่นดำไว้กันแสงความสว่างวับวาบไหมคะ
คือมันจะพุ่งออกมาจากโทรศัพท์
พุ่งคือน้ำลาย
อะไร
หล่อเล่คือน้ำลายหกน้ำลายหกอะไรอย่างงี้เปล่า
อะไร
ก็มีภาพที่โอเคแบบมันก็ว่าวิวนิดหน่อยด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
เรื่องราวเนาะ เออ
มีครับเพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นการถ่ายที่มาลดีฟ
อ่า
ใช่ไหมฮะมันก็ต้องโอเคมันก็ต้องแบบเล่นน้ำมันก็ต้องมีถอดเสื้อบ้างอะไรเงี้ย
ตอนแรกคิดว่ามิก
ถอดเสื้อเลยเหรอคะ กลัวจังเลย
ใช่คิดว่ามิกคืนกำไรให้กับแฟนๆเพราะว่าแบบนานๆทีจะได้เห็นแต่ที่จริงแล้วตั้งใจถอดเพื่องานถูกไหม
เพื่องานครับเพื่องาน
แล้วคืนกำไรด้วยไหม
ก็เต็มที่เพื่อแฟนๆด้วยเหมือนกันฮะ
เอ อเพราะ
ในตัวงานกับตัวที่ลงล่าสุดเนี่ย
อันไหน
อันไหนมัน
เวอร์ชันไหน
มัน
มันแซ่บกว่ากัน
เวอร์ชันไหนคะ
ในงาน
หรือแค่ในตัว
อันหรืออันนี้แค่เป็นออเดิร์ฟ
เป็นน้ำจิ้ม
แซ่บกว่าครับในงาน
เออ